สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมมีเมนูที่ทั้งง่าย อร่อย และเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารมาฝากกันค่ะ Salmon steak with green salad and balsamic glaze ส่วนผสมของเราไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ปลาแซลมอน น้ำตาลทรายแดง น้ำมันมะกอก ผักสลัดคละชนิด balsamic vinegar เลมอน เกลือพริกไทย และมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำ balsamic glaze กันก่อนนะคะ คุณผู้ชมอาจจะใช้เป็นกระทะหรือหม้อก็ได้นะคะ เปิดไฟกลางค่ะ เทส่วนผสมของเราลงไปนะคะ เริ่มจากผสม balsamic vinegar กับน้ำตาลทรายแดงในหม้อขนาดเล็ก คนจนน้ำตาลทรายแดงละลาย ปรับเป็นไฟอ่อนและเคี่ยวไปสักระยะหนึ่งนะคะ จนกระทั่ง balsamic glaze ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งของของเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำปลากันต่อนะคะ เริ่มจากซับน้ำให้แห้งก่อนเลย ปรุงรสโดยบีบเลมอน ตามด้วยเกลือและพริกไทยให้ทั่วชิ้น เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำปลาแซลมอนไปทอดกันนะคะ เทน้ำมันใส่กระทะตั้งให้ร้อน ใช้ความร้อนปานกลาง เอาเนื้อปลาแซลมอนลงไปทอด โดยเอาด้านหนังปลาลงก่อน รอจนหนังปลากรอบ หลังจากที่หนังปลากรอบแล้วนะคะ เราจะพลิกอีกด้านหนึ่งให้เนื้อปลาสุก ระหว่างนี้เราไปเตรียมผักกันค่ะ นำผักมาจัดวางให้สวยงาม แล้ววางปลา ปิดท้ายด้วย balsamic glaze แบบนี้นะคะ และนี่ล่ะค่ะ เมนูเด็ด Salmon steak with green salad and balsamic glaze ลองทำดูนะคะ